หนึ่งสองอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะลงไปดำปลาตรงนี้ครับ เห็นว่าเขาว่า
มีปลาเยอะ
ปลาตัวใหญ่มากนะ จะใช้แว่นว่ายน้ำนะครับ แล้วก็มือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เชิญ
เออนู่นนู่นนู่นถ่ายนู่นด้วยนู่น
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวก่อน
โอ้
ได้ไหม
ยากมาก
เออยากมากเดี๋ยวเดี๋ยวลาจะลงมาทางนี้เหรอ
Tu tu tu. Bola bola.
ได้แล้ว เออ
นู่นนู่นให้นู่นนู่นยารี
หนึ่งตัว เดี๋ยวจะดูตัวที่สอง
อ่ะเดี๋ยวนะคะเด็ดฟ้าน้ำลึกไม่เอา
โอเคแค่นี้ก่อน
นี่นะคะ <laughs> โอ้ยควันเต็มกำลังต้มนี่อยู่ค่ะ เด็ดฟ้าน้ำลึกเด็ดโอ้โห ธรรมชาติค่ะวันนี้ ใช้ใบตองนะคะ
โอเค
โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อ
นี่ปลานะคะปลาคลองค่ะ ปลาคลอง ปลาคลองนะคะ
<laughs> ไหนไหนปลาคลอง
ข้าวกัน
นี่ปลาคลองนะคะปลาคลอง
นี่ปลาคลอง ปลาคลองอยู่ในถุงเหรอคะ
Saya buka ni.
สุยัง